ตำนานพระกินเณร พระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นทุกครั้งที่มีคนหาย เรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ หรือตำนานสยองขวัญเรื่องต่างๆ มักจะมีอยู่คู่กับวิถีชีวิต และวัฒนธรรมไทยมาอย่างช้านาน ตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย มีการต่อเติมเสริมแต่งเข้าไปตามกาลเวลา และก็เล่าต่อๆกันมาจนถึงเมื่อ 50 กว่าปีที่ผ่านมา ส่วนจะเป็นเรื่องจริงทั้งหมดนั้น หรือว่าจะเป็นจริงแค่บางส่วน ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ นอกจากจะใช้วิจารณญาณในการรับชมเท่านั้น ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องเล่าที่สืบต่อกันมานั้น นานกว่า 50 ปีแล้ว นั่นก็คือตำนานเกี่ยวกับเรื่องของพระกินเณร ที่เกิดขึ้นณวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง ปัจจุบันวัดแห่งนี้มีชื่อเรียกว่าวัดวรนาถบรรพต หรือเรียกว่าวัดเขากบ อันเป็นวัดเก่าแก่ของจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งอยู่บนยอดเขาเชิงเขากบ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 185 เมตร มีทางขึ้นด้วยกัน2ทาง นั่นก็คือทางบันได จำนวน 437 ขั้น อีกด้านหนึ่งมีถนนลาดยางขึ้นสู่ดอยเขา วัดแห่งนี้มีโบราณวัตถุ อาทิเช่นรอยพระพุทธบาทจำลอง เจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งสร้างในสมัยสุโขทัยเป็นราชธานี บริเวณเชิงเขามีเจดีย์ขนาดใหญ่สมัยสุโขทัย ซึ่งกรมศิลปากรได้จารึกประวัติศาสตร์ของวัดเอาไว้ที่ใต้ฐานเจดีย์ มีอายุราว 700 ปี วัดแห่งนี้ยังได้รับการยกย่องจากกรมการศาสนาและมหาเถรสมาคมให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างเมื่อปีพ.ศ. 2509 นอกจากนั้น วัดยังมีรูปหล่อหลวงพ่อทอง อันดีเจ้าว่าอันเป็นที่เคารพนับถือของชาวจังหวัดนครสวรรค์ประดิษฐานอยู่ในวิหารข้างเจดีย์ใหญ่ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2460 ณ วัดเขากบ ในสมัยนั้นบริเวณวัดยังเป็นป่ารกทึบ วัดแห่งนี้เป็นวัดร้าง ไม่มีพระหรือเณรอยู่จำพรรษา จึงถูกทิ้งร้างอยู่หลายสิบปี จนกระทั่งหลวงพ่อทองเกจิด้านวิปัสสนากรรมฐาน เดินธุดงค์มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ผ่านมาปักกลดอยู่จำพรรษาณวัดแห่งนี้ ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้ท่านอยู่เป็นเจ้าอาวาส และพัฒนาให้วัดเจริญรุ่งเรืองต่อไป ซึ่งท่านก็ไม่ขัดศรัทธาแต่อย่างใด วัดร้างแห่งนี้ มีโบสถ์เล็กๆอยู่ข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ข้างในมีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง เป็นรูปปางยืน ขนาดเท่าตัวคนจริง ประดิษฐานอยู่ท่ามกลางไม้เลื้อยเถาวัลย์ มีหยักใยเกาะอยู่ทั่วองค์และทั่วโบสถ์ ทำให้บรรยากาศอยู่อึมครึมขมุกขมัว ทำให้โบสถ์แห่งนี้ดูน่ากลัวอย่างยิ่ง จนไม่มีใครกล้าเดินผ่านแม้เวลากลางวัน ซึ่งการต่อมา หลวงพ่อทองท่านได้เริ่มลงมาพัฒนา ซ่อมแซมโบสถ์แห่งนี้ให้ใหม่สะอาดสะอ้าน จนความเจริญคืบคลานเข้ามา มีชาวบ้านเริ่มเข้ามาทำบุญ ช่วยหลวงพ่อสร้างวัดมากขึ้นเรื่อยๆ มีคนมาขอบวชพระ บวชเณร จำนวนไม่น้อยเช่นกัน แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ก็ได้อุบัติขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์แปลกๆ นั่นก็คือ มีสามเณรที่วัดหายตัวไปอย่างลึกลับทีละคน ตอนแรกเจ้าอาวาสไม่ได้คิดอะไร คิดว่าสามเณรคงจะหนีกลับบ้าน เพราะว่ายังเด็กอยู่อาจจะคิดถึงบ้าน แต่ปรากฏว่าสามเณรก็ยังคงหายตัวไปอย่างเรื่อยๆ จนเจ้าอาวาสท่านเริ่มเอะใจ จนมาเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต ที่โยมพ่อโยมแม่ของสามเณรที่หายตัวไปมาณวัดแห่งนี้ แล้วแจ้งกับหลวงพ่อว่าเณรเหล่านั้นยังไม่ได้กลับบ้านแต่อย่างใด แล้วสามเณรเหล่านั้นหายตัวไปไหนกัน ช่วงนั้นพระผู้ดูแลโบสถ์ก็ได้มาบอกว่าเห็นเศษจีวรขาดขาดติดอยู่ที่บริเวณริมฝีปากของพระพุทธรูปที่ยืนอยู่ในโบสถ์เก่าข้างเจดีย์ทรงสุโขทัย ทั้งๆที่เอาออกหลายครั้งแล้ว ก็ยังมีมาติดใหม่อยู่เรื่อยๆ ที่แรกก็คิดเอาเองว่าอาจจะมีใครมาเล่นพิเรนกลั่นแกล้ง แต่มาสังเกตเห็นว่า พระพุทธรูปองค์นี้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าตอนแรก จากที่มีขนาดองค์เท่าคนจริง แต่ตอนนี้สูงประมาณเกือบ2 เมตรเศษได้แล้ว ตอนแรกท่านเจ้าอาวาสก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะคิดว่าคงจะคิดมากไปเอง แต่ก็กำชับไม่ให้พระกับสามเณรออกมาข้างนอกตอนยามวิกาล แต่จะเห็นได้ว่าสามเณรที่หายตัวไปนั้น ส่วนมากจะอยู่กุฏิแถวๆโบสถ์หลังเก่า เหตุการณ์ประหลาดดังกล่าวก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง สามเณรยังคงหายตัวไปอย่างลึกลับ จนเจ้าอาวาสรู้สึกผิดสังเกตมาก และแล้วจนกระทั่งวันหนึ่ง พระท่านที่เฝ้าโบสถ์ก็รีบวิ่งมาเรียกท่านเจ้าอาวาสด้วยความตกใจ เรียกให้ท่านเจ้าอาวาสไปดูอะไรบางอย่าง ท่านเจ้าอาวาสก็รีบตามไป เมื่อไปถึงที่โบสถ์ก็ได้แต่ยืนตกตะลึง เพราะพระพุทธรูปองค์ดังกล่าวจากตอนแรกที่เป็นปางยืนบัดนี้กลับเปลี่ยนเป็นปางนอนเป็นท่านอนตะแคง เอามือข้างหนึ่งดันเศียรเอาไว้และขนาดขององค์พระก็ใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าคน3คนต่อกันเสียอีก และที่น่ากลัวก็คือพบเศษจีวรที่ติดอยู่แถวปากของพระพุทธรูปองค์นี้อีกเหมือนเคย เมื่อท่านเจ้าอาวาสเห็นเช่นนี้ก็ได้สั่งให้จัดเวรยามเฝ้าพระพุทธรูปองค์นี้จนเช้า วันรุ่งขึ้นก็ได้จ้างช่างทำประตูมาทำเป็นประตูเหล็กล้อมกรอบองค์พระพุทธรูปองค์นี้เอาไว้ให้มีขนาดใหญ่กว่าตัวองค์พระพุทธรูปเล็กน้อย นับจากนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีเหตุการณ์ที่สามเณรหายตัวไปอีกเลย เรื่องนี้ ก็ยังคงเป็นปริศนาลึกลับ ที่ยังไม่มีใครไขข้อความจริงออกมาให้ได้รู้กัน จะจริงหรือเท็จ มันก็คือตำนานการเล่าขานของวัดเขากบ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด หรือบางทีเรื่องลึกลับในอดีตกาลอาจจะเป็นเพียงกุศโลบายที่ต้องการให้ผู้คนโดยเฉพาะเณรไม่ออกไปเดินเล่นเพ่นพ่านในที่เปลี่ยวในยามวิกาลก็เป็นได้ หากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องเล่า แนวอาถรรพ์ลี้ลับ พิศวง เราคือเพื่อนกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยนะครับ